สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราความพร้อมใช่ไหมคะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
แค่สีเราก็แซบซ่ากันแล้ว
นี่ พลังเด็กก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ผมว่าสักสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับผม
ถามว่าใครฟิตที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์มเอาไปเลยพี่อาร์ม
เดี๋ยว
ก็เด็กเด็กสุดก็จะ energy เยอะสุด
ครับ
ทีมสีส้มของเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษ
จุดขาย
ทางด้านไหนเป็นจริง ๆ เราเรามีตำรวจครับ
คือไอสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยแต่ว่าได้น้องๆเนี่ยครับกับกับความเป็นทีมเวิร์คของเรา
ใช่ เรามาเป็นครอบครัวครับ
ไม่แต่เขาแข่งกีฬาแล้วลูกนะ
เอาเราวันนี้มาแข่งกีฬาเหรอโอ้นึกว่ามาสอนเด็ก
ไม่ไม่ไม่สอนแล้ว
เราเป็นทีมเวิร์กเรามาพร้อมแบบความเป็นทีมเวิร์กไงคะ
มีสโลแกนไหมที่เรา
เฮ้ยต้อง
โอ้ย
เรา
มีเพลงแล้วเรามีเพลง
เรามีเพลงใช่
โชว์โชว์อ่ะหนึ่งสองสาม
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์ใจพิสุทธิ์
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์
เอ้าผมเหรอผมเพิ่งรู้จักเมื่อกี้ครับ แล้วไอ้คำเกลี้ยงไก่นี่ผมเกลี้ยงไก่เกลี้ยงไก่เกลี้ยงไก่อะไร
เกลี้ยง
ตอนแรกผมอะไรไก่มันมามีไก่ด้วยวันเนี้ยอ๋อครับ ก็เนี่ยครับวันนี้มาสอนภาษาไทยด้วยครับผม
แต่ว่าความพร้อมเพรียงเรานี่ก็คือเท่ากับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้องไม่ถูกแต่ energy มาเต็ม
จริงไหมเขาบอกว่าเทศจะโชว์ซิกแพคนี้ค่ะ
เฮ้ยเท่จะเท่ใครบอกพี่
ที่เราเอง
อ๋อ ก็เอ่อถ้าถ้าชนะครับอ้าวพูดไปแล้ว
ถ้าชนะโชว์แน่นอน
ถ้ามีครับ ถ้ามีจะโชว์ให้ครับทุกคน
แต่ว่าเต็มที่วันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่
โชว์แล้วพาโชว์สาว
พาโชว์พาโชว์ก็ซ้อมกันมาแล้วค่ะ พร้อมเต็มที่ energy ก็คือแบบ
เต็มร้อย
เต็มเต็มตลอดเลย
อะไรนะพูดดังๆนี้
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดถึงละครนิดนึงหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะไปเอ่อมัน ทางละ
ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็ตอนนี้คือเส้นเรื่องทุกอย่างมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็คือเอ่อ part ความรักของทั้งตัวรณจักรหนูพุกทั้งของแอนนี่ครูแจ็คแล้วก็จะยังจะมี part ที่เป็นตำรวจที่ตามหาพ่อค้ายาเสพติดตัวจริง แล้วก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนูพุกตอนนี้คือทุกอย่างกำลังแบบอยู่ในจุดเข้มข้นพลาดไม่ได้เลยสักตอนค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนเอ่อแจ็คสร้างมีเอ่อปรากฏการณ์
คุณนำพวกเรามากเลยนะ
นะคะในเรื่องเสียจริง แล้วก็กีฬา
เขาบอกว่าเป็นเป็นมิติใหม่ของละครไทยใช่ป่ะผมแย่งบทพูดของผู้หญิงหมดเลย ก็สนุกดีครับ ก็ตอนตอนอ่านบทตอนแรกก็สนุกแล้วแบบตลกตั้งแต่อ่านอ่ะ แล้วพอตอนเล่นเรามันต้องมาพูด สิ่งที่แบบควรเป็นผู้หญิงพูด ก็ตลกดีครับ แต่ว่าก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของครูแจ็คจริงๆ คือ character เขาเปลี่ยนเลยแล้วหลังจากนี้จะเห็นการโตขึ้นมากของครูแจ็คครับก็
เห็นว่าคุณจะมีความรักมาก
ใช่ใช่ก็ที่ผ่านมาที่แบบว่ากัดกันให้ตลกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าให้ตายใจ หลังจากนี้คือขมปี๋
เราก็ฝากติดตาม
คอยติดตามด้วยครับ
อ่าฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้ส่งกำลังใจให้ใจของเรา
ก็ฝากละครใช่ไหม
ใช่
ครับได้ครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับ ส่งกำลังใจให้กับทีมใจพิสุทธิ์นะครับผม
ต้องครับ
ในดวงใจเทวพรหม Sports Day นะครับแล้วก็อยากจะฝากละครด้วยครับผมห้ามพลาดจริงๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับ ช่องสามครับผม
เย้ขอเพลงอีกทีนึงเกี้ยงไก่
เกี้ยงไก่
เอาเทียม
ยอดเยี่ยม
สามสองหนึ่ง
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมเกรียงไกรเกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมครับ